วันนี้เราอยู่กันที่ Terminal Twenty One อโศกกับร้าน Lookin สายช็อปแว่นตาต้องชื่นชอบ เพราะที่นี่เขามีแว่นหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นแว่นกันแดด แว่นสายตา แว่นกรองแสงหรือแว่นแฟชั่นต่างๆ และที่นี่มีบริการวัดค่าสายตา ใครมาคนเดียวไม่ต้องกลัว เพราะว่าพี่ๆที่นี่บริการดีและแนะนำดีมาก ราคาก็ไม่แพง เพียงเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า ฟังไม่ผิด ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจริงๆ สามารถมาตามตามพิกัดเราได้ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะ test ระบบก่อนเลยหนึ่งแมตช์ว่าใส่จึ้งจริงหรือเปล่า พิกัดร้านมีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram หรือ ไลน์ Official อย่าลืมมาตามกันนะ
รู้ไหมทำไมกูถึงใส่แว่น และถ้ากูไปใส่หน้ามึงมึงโกรธกูไหมล่ะ
วันนี้ได้สินค้าเป็นอะไรครับ
วันนี้ได้ gift voucher จากร้าน Lookin ครับ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทางร้านเนี่ยให้สามารถเลือกได้ว่าเป็นแว่นกันแดดหรือค่าสายตา อย่างออฟเนี่ยมีค่าสายตาสั้นก็เลือกเป็นแว่นค่าสายตาสั้นครับ
เดิมทีเรารู้จักร้าน Lookin อยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อรู้จักครับ เห็นผ่านช่องทาง Official ช่องทาง TikTok ครับ
วันนี้คุณออฟมาใช้บริการทางด้านไหนกับเราครับ
ก็จะมีวัดสายตาด้วย แล้วก็ตัดเลนส์ที่มีกรองแสงด้วย เพราะออฟใช้จอคอมบ่อยแล้วเลยจะต้องมาตัดแว่นบวกกับกรองแสงด้วยที่นี่ครับ
อยากทราบความรู้สึกของคุณออฟหน่อยครับ ที่มาใช้บริการกับทาง Lookin ครับ
ครับ ทางร้าน Lookin น่ะให้บริการที่ดีมากเลยครับกับลูกค้าทุกคน แล้วก็รวมถึงตัวออฟเองด้วย พี่ๆน่ะให้คำแนะนำที่ดีด้วย แล้วก็มีการตัดเลนส์ด้วย ก็จะให้คำปรึกษาที่ดีมาก รอไม่นานด้วยที่นี่ตัดแว่นแล้วก็รอประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีได้ เขาก็จะโทรตามให้เรามารับแว่นได้เลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณแคมเปญดีกับทางร้าน Lookin ด้วยที่มอบสิ่งของดีๆให้กับออฟ